เป็นตาบ่เมื่อยอยู่ดอก ปุ้มปุ้มว่าซั่น เอ๊ะ น้ำปุ้มปุ้มนี่ถ้าเอาจะต่อได้อีก ไปหาจ๊ะเพิ่นก่อนค่ะ ไปฮอดไสแล้วน้อ ไปฮอดไสแล้วน้อ แข็งแรงมากค่ะ อ่ะ สู้สู้สู้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวจะให้รางวัลค่ะ เอาอีหยังดีเนาะ ผู้ใดว่าง ผู้ใดว่างก็มาเฮ็ดซอยนี่เด้อจ้า ตอนนี้ต้องการรับสมัครคนงานค่ะ เฮ็ดหุ่นอ้อยค่ะ สองสาวนี่เป็นตาบ่เมื่อยอยู่ดอกค่ะ ปึ้งปังปึ้งปังอยู่นี่ โอน ลูกน้อง ลูกน้อง ปึ้งปังปึ้งปัง มาเด้อค่ะ มาเด้อจ้า มายาวยาวยาวนำกันค่ะ ค่ะพี่น้อง ลมวีวีวีเลยค่ะ ผู้ใดว่าง ผู้ใดว่างก็มาเฮ็ดซอยนี่เด้อจ้า ตอนนี้ต้องการรับสมัครคนงานค่ะ เฮ็ดหุ่นอ้อยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ บ่มีเสียง บ่มีเสียงจะบรรยายแล้วค่ะ พี่น้องคะ โอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังนั่งพัก นั่งพักกินน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปได้น้อยนึงก็ต้องพักเนาะค่ะ เมื่อยเนาะค่ะ ปุ้มปุ้มว่าซั่น เอ๊ะ น้ำปุ้มปุ้มนี่ถ้าเอาจะต่อได้อีก ไปทำงานกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ไปทำงานก่อนจ้า บ๊ายบายก่อนค่ะ โชคดีค่ะ อ้อ รางวัลนี่ เอาอีหยังดี เอาเป็นจังใดดี ลูกน้อง เอารางวัลจังใดดี อ้อ รางวัลนี่ เอาอีหยังดี เอาเป็นจังใดดี ลูกน้อง เอารางวัลจังใดดี ผู้ใดว่าง ผู้ใดว่างก็มาเฮ็ดซอยนี่เด้อจ้า ตอนนี้ต้องการรับสมัครคนงานค่ะ เฮ็ดหุ่นอ้อยค่ะ เป็นตาบ่เมื่อยอยู่ดอก สองสาวนี่เป็นตาบ่เมื่อยอยู่ดอกค่ะ ปึ้งปังปึ้งปังอยู่นี่ โอน ลูกน้อง ลูกน้อง ปึ้งปังปึ้งปัง ปุ้มปุ้มว่าซั่น เอ๊ะ น้ำปุ้มปุ้มนี่ถ้าเอาจะต่อได้อีกบ่เด้ น้ำปุ้มปุ้ม เอา เดี๋ยวเบิ่งผลงานก่อน ถ้าผลงานดีก็เดี๋ยวจะจัดให้ สองสาวนี่เป็นตาบ่เมื่อยอยู่ดอกค่ะ ปึ้งปังปึ้งปังอยู่นี่ โอน ลูกน้อง ลูกน้อง ปึ้งปังปึ้งปัง แข็งแรงมากค่ะ อ่ะ สู้สู้สู้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวจะให้รางวัลค่ะ เอาอีหยังดีเนาะ เป็นตาบ่เมื่อยอยู่ดอก ป่าเขากำลังเขียวงามเลยค่ะ แดดฮ้อนแฮงค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ ฮ้อนแฮงค่ะ ฮ้อนแฮง แฮง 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 เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อจ้า มายาวยาวยาวนำกันค่ะ ค่ะพี่น้อง ลมวีวีวีเลยค่ะ เป็นตาบ่เมื่อยอยู่ดอก ฮ้อนแฮงค่ะ ฮ้อนแฮง แฮง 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 เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง ผู้ใดว่าง ผู้ใดว่างก็มาเฮ็ดซอยเด้อจ้า ตอนนี้ต้องการรับสมัครคนงานค่ะ เฮ็ดหุ่นอ้อยค่ะ ปุ้มปุ้มว่าซั่น เอ๊ะ น้ำปุ้มปุ้มนี่ถ้าเอาจะต่อได้อีก ฮ้อนแฮงค่ะ ฮ้อนแฮง แฮง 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 เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง หมุนไปโยะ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 ไปละค่ะ ป้าอ้อย ท่วมหัวแล้วค่ะ ป้าอ้อย หมุนเฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ท้องฟ้าแจ่มแปมมากเลยค่ะ ไปส่องเบิ่งคนงานก่อนค่ะ คนงาน เป็นตาบ่เมื่อยอยู่ดอก โอ้ย ท้องฟ้าแจ่มแปมมากเลยค่ะ ไปส่องเบิ่งคนงานก่อนค่ะ คนงานป่าเขากำลังเขียวงามเลยค่ะ แดดฮ้อนแฮงค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ ไปทำงานกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ไปทำงานก่อนจ้า บ๊ายบายก่อนค่ะ โชคดีค่ะ บ่เด้ น้ำปุ้มปุ้ม เอา เดี๋ยวเบิ่งผลงานก่อน ถ้าผลงานดีก็เดี๋ยวจะจัดให้ เบิ่งใบอ้อย เบิ่งใบอ้อยตีงคิงลมวีวีเลยค่ะ ป่าเขากำลังเขียวงามเลยค่ะ แดดฮ้อนแฮงค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ หน้าแดงเบิดแล้วค่ะ หน้าแดง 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 หมวกกะแดง เสื้อกะแดง แดงไปนำกันเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ แดดฮ้อนคักค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดหุ่นป่าอ้อยจ้า นี่ป่าเขาค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีเสียง บ่มีเสียงจะบรรยายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ไปหาจ๊ะเพิ่นก่อนค่ะ ไปฮอดไสแล้วน้อ ไปฮอดไสแล้วน้อ ปุ้มปุ้มว่าซั่น เอ๊ะ น้ำปุ้มปุ้มนี่ถ้าเอาจะต่อได้อีก สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ บ่มีเสียง บ่มีเสียงจะบรรยายแล้วค่ะ พี่น้องคะ โอ้ย สองสาวนี่เป็นตาบ่เมื่อยอยู่ดอกค่ะ ปึ้งปังปึ้งปังอยู่นี่ โอ้น ลูกน้อง ลูกน้อง ปึ้งปังปึ้งปัง ตอนนี้เพิ่นกำลังนั่งพัก นั่งพักกินน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปได้น้อยนึงก็ต้องพักเนาะค่ะ เมื่อยเนาะค่ะ อ้อ รางวัลนี่ เอาอีหยังดี เอาเป็นจังใดดี นี่ลูกน้อง เอารางวัลจังใดดี เอาสปอนเซอร์หรือเอ็มร้อย หรือน้ำแดง หรือน้ำเขียว นั่น อีกท่านหนึ่งก็ได้เป็นน้ำ อ้อ รางวัลนี่ เอาอีหยังดี เอาเป็นจังใดดี นี่ลูกน้อง เอารางวัลจังใดดี ฮ้อนแฮงค่ะ ฮ้อนแฮง แฮง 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 เมืองท้องฟ้าพี่น้อง เอาสปอนเซอร์หรือเอ็มร้อย หรือน้ำแดง หรือน้ำเขียว นั่น อีกท่านหนึ่งก็ได้เป็นน้ำ เอาสปอนเซอร์หรือเอ็มร้อย หรือน้ำแดง หรือน้ำเขียว นั่น อีกท่านหนึ่งก็ได้เป็นน้ำ แดดฮ้อนคักค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้มาเฮ็ดหุ่นป่าอ้อยจ้า นี่ป่าเขาค่ะพี่น้องคะ โอ้ย ท้องฟ้าแจ่มแปมมากเลยค่ะ ไปส่องเบิ่งคนงานก่อนค่ะ คนงานแข็งแรงมากค่ะ อ่ะ สู้สู้สู้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวจะให้รางวัลค่ะ เอาอีหยังดีเนาะ เอาสปอนเซอร์หรือเอ็มร้อย หรือน้ำแดง หรือน้ำเขียว นั่น อีกท่านหนึ่งก็ได้เป็นน้ำ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ บ่มีเสียง บ่มีเสียงจะบรรยายแล้วค่ะ พี่น้องคะ โอ้ย ไปหาจ๊ะเพิ่นก่อนค่ะ ไปฮอดไสแล้วเนาะ ไปฮอดไสแล้วเนาะ หน้าแดงเบิดแล้วค่ะ หน้าแดง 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 หมวกกะแดง เสื้อกะแดง แดงไปนำกันเบิดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ แดดฮ้อนคักค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดหุ่นป่าอ้อยจ้า นี่ปลาเขาค่ะ พี่น้องครับ หน้าแดงเบิดแล้วค่ะ หน้าแดง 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 หมวกกะแดง เสื้อกะแดง แดงไปนำกันเบิดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ หน้าแดงเบิดแล้วค่ะ หน้าแดง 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 หมวกกะแดง เสื้อกะแดง แดงไปนำกันเบิดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ อ้อ รางวัลนี่ เอาอีหยังดี เอาเป็นจังใดดี ลูกน้อง เอารางวัลจังใดดี มาเด้อค่ะ มาเด้อจ้า มายาวยาวยาวนำกันค่ะ ค่ะพี่น้อง ล่มวีวีวีเลยค่ะ หน้าแดงเบิดแล้วค่ะ หน้าแดง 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 หมวกกะแดง เสื้อกะแดง แดงไปนำกันเบิดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ บ่เด้ น้ำปุ้มปุ้ม เอา เดี๋ยวเบิ่งผลงานก่อน ถ้าผลงานดีก็เดี๋ยวจะจัดให้